กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับเซลล์ต้นที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมานะถ้าท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่อยากได้รถแบบนี้เป็นตอนเดียวก็ได้เป็นแคปก็ได้หรือจะเอารถสเปคอื่นๆรถซิ่งก็ได้เซลล์ต้นรับจบให้หมดนะครับมาเดี๋ยวมาดูวันนี้นะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เนื่องจากตอนนี้อีซูซุเนี่ยในรุ่นแคปเนี่ยเขาไม่มีเครื่อง สามพัน แล้วนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าแรงม้าเขาเยอะขึ้นนะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแล้วก็วิ่งดีนะครับคันนี้ลูกค้าก็เลยเอาแคป สองจุดสอง เอส เนี่ยมาใส่คอกแหนบเพลาลอยนะฮะแล้วก็ออกมาหน้าตาหล่อแบบนี้เลยคันนี้ทำอะไรลงไปบ้างนะฮะเดี๋ยววันนี้เซลล์ต้นพาไปดูกันที่สำคัญเลยคันนี้นะมีให้เลือกสองสีครับสีเทาและสีขาวใครสนใจสีไหนทักหาเซลล์ต้นได้เลยไปเดี๋ยววันนี้ไปดูสเปคคันนี้กัน สำหรับเกรดตัว S เนี่ยด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยกระจังหน้าเป็นสีดำตัดสีเทานะแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเขาจะเป็นโคมแบบหลอดฮาโลเจนรมดำสวยไหมนี่ต้องบอกว่าไฟหน้าตัวใหม่เนี่ยพอเวลารมดำมาก็ทำให้รถดูมีเสน่ห์ดูสวยงามดูดุดันขึ้นนะครับด้านหน้าแบบนี้คือเดิมๆเลยนะครับไม่ได้มีการตกแต่งหรือเปลี่ยนแปลงอะไรแต่อย่างใดสำหรับตัวเลือกในเรื่องของด้านหน้านะครับสำหรับตัวล้อเนี่ยลูกค้าเลือกเองเลยนะครับเป็นลายแม็ก ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า สีเทากันนะครับแล้วก็น็อตล้อหน้าเป็นน็อตไทเทส่วนตัวเบอร์ยางเนี่ยก็จะเป็น สองสามห้าทับห้าสิบขอบสิบแปด นะ มีปลอกกันสั่นให้เรียบร้อยครับเพื่อการวิ่งที่ดีขึ้นเพื่อลดอาการสั่นนะครับนะก็ใส่ปลอกกันสั่นให้เราแล้วก็ลูกค้าขอข้อเบรกเป็นสีเขียวนะครับส่วนโหลดด้านหน้าเนี่ยทำเป็นสตัดปรับเกลียวนะโหลดลงมาสองนิ้ว นี่ครับระยะห่างฝ่ามือนะครับก็จะประมาณนี้ประมาณสักสี่นิ้วสอดซึ่งถ้ามองจากมุมด้านข้างนะครับทรงรถเจ้าคันนี้ก็จะออกมาประมาณนี้เลยซึ่งจะเห็นได้ว่าด้านหลังเนี่ยก็จะ อ่าเขาเรียกถ้าภาษาง่ายๆคือตูโดงอ่าตูโดงขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาบรรทุกหนักอะครับเขากดลงมาก็จะได้อยู่ในระยะที่พอดีแล้วก็เวลาวิ่งรถเปล่าก็จะเป็นระยะที่สวยงามทรงสวยนะครับแบบนี้คืออ่าเซลล์ต้นทำแค่ย้ายหูแหนบหน้ากับตรงเตียงบุ้นเหล็กย่อนะครับที่เราเรียกสายย่อนะแต่ไม่ได้ถึงขนาดใส่กล่องโหลดหรือว่าอ่าเตี้ยแบบสามนิ้วสอดอะไรขนาดนั้นอันนี้คือสเต็ปแบบ ย่อปกตินะครับ สำหรับตัวคอกเจ้าคันนี้นะครับเซลล์ต้นใส่ให้ลูกค้าเนี่ยเป็นคอกงานช่างบึ้งราชบุรีนะครับเป็นคอกความสูงเมตรสามสิบห้าหรือสิบชั้นครึ่งนะครับนี่ลวดลายคอกก็จะเป็นแบบนี้เป็นแป๊บประปาแซมเลด นะครับเป็นแป๊บประปาแซมเลดนะสวยไหมนะครับก็งานของช่างบึ้งนะครับนี่ลวดลายการเก็บรอยเชื่อมนะครับทาสีกันสนิมรอยเชื่อมนะครับก็ทำมาให้เรียบร้อยหมดเลยแล้วก็ต้องบอกว่าในรถแคปแบบนี้จริงๆข้อเขาอ่ะจะเลือกได้หลายแบบนะครับบางท่านเลือกแบบ ให้ตรงนี้นะครับลงมาเพื่อความแข็งแรงตรงหัวมากขึ้นก็จะโค้งลงมาแต่ก็คือประเด็นคือแคปจะเปิดไม่ได้แต่ลูกค้าท่านนี้นะครับก็อยากใส่กระบองค้ำนะครับลูกค้าอยากให้แคปเปิดได้ได้ใช้งานแบบใกล้เคียงกับรถเดิมเนาะแล้วก็เอากระบองค้ำเข้าไปนะครับก็เลยใช้เป็นกระบองเลสนะครับแล้วก็ ค้ำเสาตรงนี้ตั้งขึ้น นะครับบริเวณ ด้านหน้าของคอกนะครับก็เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญเลยแคปก็เปิดได้ก็จะออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้แต่เซลล์ต้นต้องบอกงี้นะครับเวลาทำรถกับเซลล์ต้นเนี่ย คือขนาดความสูงอะไรพวกนี้จริงๆเลือกได้นะจะเอาคอกเลสล้วนอะไรพวกนี้ก็ได้นะแต่บางท่านก็ชอบแป๊บปะปาแซมเลสอย่างนี้นะครับเราใส่ฉากเหล็กรอบคันให้ นะครับแต่ถ้าขอฉากเลสเพิ่มฉากเลสสามารถสั่งได้นะครับโซ่นะครับ นี่มีให้กรล็อกฝาท้ายเลสนะครับเพราะว่าต้องบอกว่ากรล็อกฝาท้ายสำหรับรถแคปเนี่ยสำคัญเพราะว่าตัวล็อกของเขาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเราก็จะใส่กรล็อกไปเพื่อ ให้ความแข็งแรงของฝาท้ายกระบะมีมากขึ้นนะครับเหล็กสับท้ายจะมีให้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ นี่เหล็กสับท้ายมีให้ทั้งหมดสี่ตัว นะครับซึ่งในตัวของเหล็กสับท้ายเนี่ยก็สามารถขยับถอยได้ นะครับทั้งหมดสองช่องนะครับนี่ สามารถขยับถอยได้ก็ดูตามของที่ท่านใส่ได้เลยนะมีเหล็กเหยียบให้เรียบร้อยครับมีเหล็ก ส่วนเพลานะครับคันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นเพลาของ ซี ที พี วาย นะครับแต่ปิด หัวเพลาเป็นฝาเลสนะครับเป็นรูปดาวเข้าไปเนาะส่วนล้อใช้เป็นแม็กบรรทุก Lenso นะครับคือจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าซื้อกับเซลต้นเป็นรถตอนเดียวไปแล้วก็เลยเหมือนเลือกของแต่งคันนี้ให้เหมือนรถตอนเดียวไปเลยนะครับให้เจ้าตัวล้อเนี่ยเวลาจอดคู่กับรถตอนเดียวก็เหมือนเป็นรถแบบสำนักเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับร้านเดียวกันเนาะมีดามกระบะบนล่างอย่างหนาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวกระบะ ลดอาการกระบะแตกกระบะฉีกนะครับช่วยได้เยอะเลยนะดามบนดามล่างและที่สำคัญนะต้องบอกว่าหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับของ การบรรทุกก็คือเจ้าตัวยางนะครับเพราะว่าต้องบอกว่ายางเป็นยางบรรทุกมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะครับเบอร์ยาง สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า ขอบสิบห้า ก็เป็นยางบรรทุกโดยเฉพาะนะครับซึ่งต้องบอกว่ายางมิชลินเนี่ยเป็นยางที่มีความคงทนแข็งแรงนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกเป็นยางมิชลินแล้วก็ต้องบอกว่าทุกคันที่เซลต้นทำรถคอกมาเนี่ยใช้ยางหลังเพื่อการบรรทุกเป็นของมิชลินทุกคันแน่นอนนะงั้นใครที่มาซื้อรถกับเซลต้นมั่นใจได้เลยแล้วก็เซลต้นนะลองถามจากลูกค้าที่เคยออกไปแล้วว่าเวลาเปลี่ยนยางครั้งต่อไปเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เลยนะเกือบทั้งหมดเนี่ยก็จะเลือกเป็นยางมิชลินนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเองด้วยแล้วก็การรับน้ำหนักการบรรทุกที่ดีด้วย ส่วนตัวช่วงล่างนะครับก็จะเป็นแหนบบรรทุก ยี่สิบ มิลข้างละ ห้า ตัวนะครับเราใช้แผ่นใหญ่นะครับเพื่อที่จะใส่ได้ในจำนวนที่ไม่ต้องเยอะมากจะได้สกีจะได้ไม่ต่ำติดพื้นนะครับเวลาขึ้นลูกระนาดหรือลงหน้าดินจะได้ไม่ติดพื้นเนาะแล้วก็โช้คบรรทุกนะครับหนึ่งคู่ เป็นตรงแล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นไขว้ นะครับเนี่ยก็จะเป็นฝั่งละสองรวมทั้งหมดเป็นสี่นะตรงเตงบูทเหล็กย่อนะครับก็เป็นตรงเตงแบบอัดจาระบีนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานไม่ต้องคอยเปลี่ยนลูกยางแต่ว่าเราก็ใช้ในการเข้าดูในเรื่องของการอัดจาระบีเอานะครับเวลาทำช่วงล่างเขาก็จะอัดเผื่อไปด้วย นะครับนี่ก็จะออกมาเป็นหน้าตารูปทรงแบบนี้สำหรับแคปคอกบรรทุกคันนี้บรรทุกห้าตันนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อท่านใดนะฮะอยากได้รถแคปคอกบรรทุกสักคัน นะครับก็ทักหาเซลล์ต้นได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับก็ ต่างจังหวัด อะไรพวกนี้ออกได้หมดนะครับก็ลูกค้ามาซื้อกับต้นต้องบอกว่าทุกภาคแล้วแต่อาจจะยังไม่ครบทุกจังหวัดนะแต่ทุกภาคแล้ว <laughs> นะครับมีสองสีนะครับเออโทษเออใช่ใช่มีสองสีมีสีขาวกับสีเทาราคารถ หกแสนหกหมื่นแปดพัน ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งอยากได้อะไรแบบไหนสามารถสั่งเลือกของได้เลยนะครับสวยๆอีกหนึ่งคันแล้วก็ต้องบอกว่าความครบเครื่องนะถ้าหลายๆท่านที่มาซื้อรถแคปเซลต้นชอบอย่างหนึ่งก็คือที่ว่า เบาะเขาปรับนอนได้นะครับมีกุญแจเรียกโหมดเรียบร้อยกระจกไฟฟ้ามีเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีกล้อง ถอยเรียบร้อยนะฝากไว้ด้วยละกันใครสนใจทักหาเซลล์ต้นได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษา สวัสดีครับ